สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็มา อ่าทีนี้ก็มายกตะข่ายนะครับ ยกตะข่ายครับและดักปลา ตอนนี้ประมาณหกโมง หกโมงครึ่งนะครับ วันนี้ ลุงดำก็มาดูตะข่าย ดักไว้ไม่ต้องคืนครับประมาณสัก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งทุ่มครับนี่ รู้จะได้เปล่า นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะมานี่ได้ไข่แยงตัวหนึ่ง ไข่แยงครับผม อันนี้ก็ได้แล้ว นะครับ เฮ้ย ได้ไข่แยงไหมครับตอนนี้ นะครับ โอ้โห ได้ไข่แยง เอา เก็บไปนะครับเก็บไปถ่ายไปวิดีโอหุ่นอีกตัวหนึ่งครับนี่ นะครับ เก็บไปถ่ายไป คนเดียว วันแมนโชว์ นี่เป็นไงเรา เราอย่างนี้ตะข่ายสี่เซนนะ สี่เซน ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาเยอะเลยครับตอนนี้ จากที่นั่นมาโอ้โหขึ้นมันว่าเล่นเลยครับ จากไอ้ตรงนี้ที่เป็นที่เขาเอารถกระบะหรืออะไรมาตกปลาไอ้ที่งามๆที่เราเห็นนี่เขาวางเบ็ดนะครับ ตอนนี้ท่วมขึ้นมาประมาณ ตรงนี้ก็ท่วมประมาณไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ ข้อเข่าลุงดำแล้ว นะครับนี่ ไอ้แหงติดนี่มัน ติดส่วนมากมันก็พันเยอะแยะเดี๋ยวนี้ เอา ส่วนมากมันจะพันเยอะแยะขยงนะครับ ตอนนี้ขยงมันก็จะพันนี่ได้สองตัวแล้ว นะครับพันเยอะแยะเลย โอ้โหเอ้าได้สามตัวแล้วครับขยงนี่ ตัวในตะข่ายสี่เซนครับ โอ้ใช้ได้เหมือนกัน อยู่นะอยู่ก็อยู่เฉยๆนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่มัน ไม่ได้มากก็ได้น้อยอย่าไปคิดว่าไปตกเบ็ดแล้วหาปลามันไม่ได้ปลา เรายังไม่ไปเลยบอกว่าไม่ได้แล้ว แต่ผมบอกว่ามาเถอะครับ เออ ได้มากได้น้อยมันก็ได้นะครับ ตอนนี้ หญ้ามันติด หญ้ามันติดนะครับตอนนี้ เออได้ตัวที่สามตัวสวยๆทั้งนั้นครับตอนนี้ ปลาก็ตัวสวยมาก ถ่ายด้วยก็เก็บไปด้วย ฮะ พอพอได้พอได้พอได้ พอได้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  โอ้โหก็พอได้ดูอยู่เฉยๆ เอาเอาเอา โอ้โหพอได้พอได้ ได้สามตัวแล้ว อันนี้ก็ติดน้ำพุทรา หน้าติดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เอาเอาลงลงน้ำมาหน่อยดิ มาช่วยกันหน่อย แล้วมามามานี่เหรอ มามาช่วยถือนี่หน่อยเหรอ มา มีดวางไว้ตรงนั้นแหละ อันนี้ก็พวกกันมา
เดินไม้นั้นตัดไม้ไม้โอ้ถ่ายรูปดิ
เออเออ มา เออให้ผม อันนี้ผมตั้งกล้องไว้แล้วนะ
ครับ
และทีนี้คุณก็จับให้เห็นหน้าผมตรงนี้ เห็นนะจับตรงนี้จับสองมือนะอย่าให้หล่นนะ
อ่าอ่า ถ้าลุ่นไปไง
อ่ะ ตกกระจมน้ำนั่นนี่อ่าไม่ต้องไปกดไลค์มานะ
อ่า
เห็นผมไหมเห็นผมไหม
เห็นเห็น
อ่าอ่านี่นี่ลุงดำตอนนี้ลุงดำก็มา หาปลาได้ปรากฏสามตัวแล้ว
ตั้งเลยไม่ได้ดิ
ฮะ
ตั้งนอนตั้งไม่ได้
นอนอย่างนั้นดีแล้วตั้งอย่าไปตั้งนะ
อ่า
เพราะกล้องเราตั้งไว้ ตั้งเวลานอน
เอาได้ได้
ถ้าเราเอาไอ้กล้องตั้งแล้วมัน ถ้ามันจะเห็นแค่ครึ่งจอ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นมันจะดูดี โอ้น้ำพุทรานี่ครับ น้ำพุทรานี่เกาะ ตรงนั่งเลยครับ ถ้าปลดได้ปลดเลยนะครับอย่าไปให้มันติด
ครับ
เยอะ นี่ก็ น้ำพุทราตัวนี้เลย เกาะแล้วก็เกาะ
นี่วางทีพื้นครับ
วางแค่สองผืน
นี่ละพึ่งพึ่งพื้นเดียว
นู่นผืนนึงอยู่ทางท่อดูดน้ำ ท่อดูดน้ำอยู่ผืนนึง ก็วางไปอย่างนั้นแหละเผื่อมันติด ในคืนนี้ก็หวานปลาตรงนี้ชาเดียวได้ตั้งเจ็ดแปดตัว
ครับ
ผมก็เลยวางเลย อ่ะเดินตามมาโอ้โหเห็นไหม แล้วครับผม
เห็นครับ
นี่ก็อยู่แบบปกติ ได้สามตัวแต่ตัวที่สวยทั้งนั้น
<laughs>
ถ่ายสี่เจ็ด ลองดู
ลองดู ดีว่างๆ ตัดไม้อยู่
อ้าวได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ไงนี่ไง
เออ
สวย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 เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นครับเห็นครับ
โอ้กระทะกระทะกระทะนี่มา ช่วยผมก็มาแล้ว คนหาปลาด้วยกันเลยครับผม ต้องปลาเล็กต้องปลาเล็กๆใช้ได้แล้ว โอ้โห เออขยงก็เยอะ เมื่อวานนี่เขาวาน
เออเขาท้ายว่าแห่ว่างนู้นไม่ค่อยได้
ก็
ว่างนู้นนะ
น้ำมันขึ้นน้ำมันตี
ขึ้นบันไลเลย
เอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วสองตัวสองตัวเฮ้ยเอานี่นี่นี่เขาเรียกปลาอะไรนะ
เฮ้อ อันนี้ก็อะไรอะ
นี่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 ถ่ายใกล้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 มาใกล้ใกล้กล้องมาใกล้ใกล้ตัวปลาดิ นี่
ไอ้นี่ไอ้
ขยายมาตัวปลานี่
ไอ
นี่อะไรปลาอะไร
้ ไอ้ ไอ้ไอ้สร้อย
ปลาสร้อยปลาสร้อยนี่
ปลาสร้อย
โอ้โห พอได้พอได้เว้ย นึกว่าจะไม่ติดอะไรเลย เออได้ทีตัวได้ทีสองตัวใส่มากคู่กัน
เออนั่น
ตักแม่ขึ้น อย่าไปอยู่กลางน้ำฝั่งนู้นนะครับโอ้โหลึกสุมหัวเลยครับ หาไม่เจอและอันตรายด้วยน้ำกำลังเชี่ยวครับผม ไหลมาจากเมืองกาญครับ ตกที่เมืองกาญก็ไหลมา
มาสุพรรณ
มาสุพรรณเราเนี่ย เยอะแยะจัดน้ำก็น้ำ โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
สบายใจ
นิดนิดหน่อยหน่อย มีเต็มพื้นเดียว
โอ้โหนี่ก็ผัดเผ็ดไปเฮ้ย
ผัดเผ็ดนะผัดเผ็ดกะเพรานะ
เฮ้ยแกงเผ็ดดิใส่มะเขือคืนหน่อย
เผ็ดหน่อยใช่ไหม แต่วันละนิดก็ยังดี ต้องมัดแน่นๆพอเวลากลางคืนน้ำมันเยอะ ถ้ามัดหลวมๆปั๊บจับคุณเอ้ยเหลือแต่หลักอะ น้ำพาตะข่ายไปหมด ใครบอกว่าเออ มัดกระตุกกระตุกไว้อย่านะครับ มัดให้แน่นๆ พอถึงเวลาน้ำพาไปตะคงตะข่ายหายหมด เลยไม่ได้ปลาไม่ได้ตะข่ายเสียตะข่ายฟรี โอ้โหนี่ก็พอได้นะ พอมัดรวมกันก็ดูดีเหมือนกันด้วย
ดีดิแต่ก็ทำเก็บไม่ดีก็พัง
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปปลดที่บ้าน นี่ก็ไว้ มัดก่อน เวลามัดตะข่ายนะครับใครอย่าไปมัดอันเดียวนะครับนี่ประมาณมัดสองสองด้านฝั่งนี้
ครับ ครับ
ด้านนี้ฝั่งหนึ่ง ก็มัดไอ้ไอ้ฝั่งมัดทางนั้นแล้วฝั่งนี้ก็มัดทางนี้ ให้มีสองจุกเวลาแกะแล้วมันจะแกะง่าย ถ้าคุณมัดไอ้นี่จุกเดียวนะเวลาแกะอะไรพันกันนี่ลุงตุงนัง ถ้ามัดสองอันเนี่ยพอเวลามันพันเราก็ดึง ดึงสองจุกนี้กับจุกนี้ห่างกันเนี่ยแล้วก็เอาออก โอ้โห
นะครับกล้อง
แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
โอเค
เอาดีไหม
ผู้ช่วยผมครับเนี่ย
ดีป่ะ